สวัสดีครับ อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เอา เอาผู้โซ่ครับ Mitsubishi เออนี่ครับ สองร้อยเจ็ดสิบแรงมากครับ อ่าบวกเทอร์โบพี่น้อง เจ้าแห่งบ่อดิน สวัสดีท่านผู้ชมผู้เข้ามาติดตามมาชม สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ อ่าเมื่อนี้ก็พาพี่พ่อน้องมาชม อ่า อยู่กับทีมงาน กับทีมงานเจวันนะครับโคมัตสุ เป็น PC สองร้อย อ่า เอ็ม โอ รุ่นแปดนะครับ หรือว่า Mitsubishi ฟูโซพี่น้อง เจ้าแห่งบ่อดิน สองร้อยยี่สิบแรงมาเนาะครับ เป็นทีมงานมาแต่ทางสุพรรณบุรีพระสัตว์พี่น้อง มาแต่ทางสุพรรณเนาะครับ อยู่กับทีมงานเจวันพี่น้องมื่อนี้ อยู่ทางบ้าน โศกม่วงนะครับผู้ดินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง อ่ะ มาพบมาพอกันคือเก่าเนาะครับเนาะอ่าสมบัติ ดั้มซิ่ง อ่าขอรายงานโตกับพี่กับน้องครับมื่อนี้ อ่า อ่าแพ็คคู่เลยพี่น้อง แพ็คคู่แพ็คคู่ โอเดียวกันครับฟูโซ สองร้อยยี่นะครับ ใส่เกียร์อีตันมาสั่นพี่น้อง อ่า อีตัน มาอยู่นี่เป็นเดือนแล้วพี่น้องทีมงานนะครับอยู่ทางผู้ดิน บ้านโศกม่วงนะครับ อ่าบ่อดินบ่อหิน ทางนี่ เดี๋ยวนี้เพิ่นแล่นไปสต็อกไว้พี่น้อง อ่า อ่าโชเฟอร์เฮากะ โชเฟอร์เปียอ่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง หรือว่าเสียเปียอ่าผู้เพิ่น อ่าดูแลหรือว่าควบคุมงานอยู่นี่เนาะครับ เอาไป ฟูโซ่ รถใหญ่ๆนี่โอ้ขักมาพี่น้อง เออสมว่าบ่อดินเจ้าแห่งบ่อดินเนาะครับ เออ แห้ง อ่าโคมัสุ PC สองร้อย เอ็ม โอ รุ่นแปดเนาะพี่น้อง ใส่เครื่องโคมัสุนะครับ อ่าหกสูบ อ่าหกสูบเทอร์โบ โอ้ ขัดปลา โอ้ รหัสเครื่องของเพิ่นก็เป็น เอส เอ เอ นะครับ หก ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด อี หนึ่ง นะครับ สำหรับโคมัตสุนะครับ เป็นเครื่องเข้ามาแล้วนะครับ ฟูโซนะครับ Mitsubishi เจ้าแห่งบ่อดิน ทีมงานมาแต่ทางสุพรรณบุรีนะครับ แต่ว่าป่านี่มาแต่ไทย ไทยธานี อ่า เอามื้อนี้อยู่กับ ทีมงานเจวัดนะครับ ทางอำเภอเสรภูมิเฮาพี่น้อง ผู้จัดหนักจัดเต็มก็เป็นโซเฟอร์เปียนะครับ อ่าตักใส่เจ้าเมกา ซีรีส์ห้าร้อยนะครับตัวนี้ เมกา สองร้อยหกสิบแรงม้านะครับ อ่าสำหรับโคมัสสุของเฮานี่ก็ใส่เครื่องหกสูบ ของมันเร็วนะครับ นางฟ้าจำแรง ใส่ ปั๊มโคมัสสุนะครับ ใบแท็กอยู่ที่แปดสิบ รูเลอร์เจ็ดโต จะเรียกสองโตนะครับ อ่ารถสิบล้อมานี่มีอยู่สี่คันพี่น้อง อ่ามีฮิโนเมกาซีรีส์ห้าร้อยนี่คันหนึ่งนะครับ อ่าสามคันนั่นเป็นมิตซูเบิร์ดพี่น้องเป็นฟูโซทั้งสาม อ่ามีคันหนึ่งเพิ่นเปลี่ยนเครื่องมา เอาเพิ่นใส่โบนะครับ มันเสริมโบเข้าไปเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้า นะครับสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้า เกียร์อีตัน อ่าแต่ว่าตัวนี้เป็นฮิโน่นะครับสองร้อยหกสิบแรงม้าครับ เอ้ย โอ้ทอไทยเท่เลยพี่น้อง เอาปลาคำปันครับ คำปันน้อยนะครับ คำปันน้อย นี่แหละครับตัวนี้แหละครับ อ่าสองร้อยเจ็ดสิบแรงมาครับ อ่าใส่เกียร์อีตันนะครับ เสริมโบเข้าไปพี่น้องปกติสองร้อยยี่นะครับ เสริมโบเข้าไปเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแรงมา ปลาคำปัน อ่ะ พีซีสองร้อยของเฮาเมื่อนี้เสียเปียนะครับ เป็นผู้จัดหนักจัดเต็มให้ สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม โอ ครับ บ่ได้มาพอมาพบมาพ้อกันกะเวลาเป็นเดือนครับผมบ่ได้เข้ามาพี่น้อง อ่ามื้อนี้มีโอกาสก็เลยเข้ามา เยี่ยมทีมงานเสียเปียนะครับหรือว่า อ่าทีมงานเจวัน อ่า ทาง บ่อผู้ดินนะครับอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด บ้านโศกม่วงพี่น้อง อืม อ่ามีรถดำแล่นกันอยู่สี่คันพี่น้อง เจ้าแห่งบ่อดินนะครับ Mitsubishi ฟูโซ ลูกพักดี โชคความรอ <laughs> ป๋ากำปัน <laughs> ป๋าคำปันน้อยนะ <laughs> ป๋าคำปันน้อยนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ นี่แหละครับรองสองร้อยเจ็ดสิบแรงมาอ่าเสริมโบนะครับ เสียเปียว่าพอได้เศร้าจักเทียว่าสั่นพี่น้อง อ่าเทิงหกล้อเทิงสิบล้อนะครับ อ่าได้เศร้ามีแห้งแต่ย่ำหิวเขาว่าสั่น <laughs> งานหลายนะครับ เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลากันสักนี้ละพี่น้องอ่า เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันไหมครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง สวัสดีครับ